ทวนให้อาจารย์ฟังหน่อยเร็วชื่อ Very good มาชาอัลลอฮ์ well done เก่งมากนักเรียนที่นี่นะคะคนที่สองอยากรู้จักชื่อใคร คนไหนคะ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเขาใส่เสื้อสีอะไรมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนสวยหรือหล่อหรือหน้าตายังไงเราบอกเลยอาจารย์จะได้เอา ใส่เสื้อสีดำ ใส่เสื้อสีดำมีสองคน เอาถือร่มโอเคนะคะท่านอาจารย์ที่ถือร่มมีชื่อว่า นะคะฟังท่านอาจารย์มีชื่อว่าอุสตะรอจะมหามะนะคะในทวนอีกครั้ง โอเคคนที่สามอยากทราบชื่อใคร เสื้อสีส้มนะคะเมื่อกี้เสื้อสีส้มออกมาพูดให้เราฟังหรือยัง แล้วเขาแนะนำชื่อหรือยังคะ ยังเสื้อสีส้มมีชื่อว่า ท่านอาจารย์ไพศาลตอยิบนะคะทวน โอเคคนที่สี่ คนที่สี่ใครคะ คนที่สี่มีชื่อว่าท่านอุสตะซุลกิฟลีบูกุนะคะ อีกครั้งหนึ่งท่านมีชื่อว่าท่านอุสตะซุลกิฟลีบูกุ บูกุลูกไม่ใช่ดูกุบูกุนะคะโอเค คนต่อไป เอาพี่ของเราเลยแล้วกันนะคะใส่เสื้อสีขาวทราบไหมพี่เขาชื่ออะไร ท่านกาอาซียะนะคะ หรือว่าพี่อาซียะนั่นเองใช่ไหมคะตอนนี้ทราบไหมว่าพี่เขาไปอยู่ที่จังหวัดอะไรที่นราธิวาส พี่เขาไปอยู่ที่จังหวัดอะไรที่นราธิวาสคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งทราบไหมว่าพี่อาซียะของเราเนี่ยเขาไปอยู่ที่จังหวัดอะไรที่นราธิวาส ใครอยากตอบบ้าง จังหวัดอะไรนะคะ นราธิวาสเก่งมากเอารางวัลไปเลย แจกให้เลย ขอบคุณค่ะกาวะอียากาโอเคคนต่อไปค่ะจากพี่อาซียะนะคะพี่คนนี้ชื่ออะไร ตอนที่พี่เขาไปพี่เขาส่วนสูงเท่านี้ไหมคะ เท่านี้ไหม หรือว่าเตี้ยลงกว่านี้ ไปโรงเรียนอัตตันแล้วก็กลับมาจากโรงเรียนอัตตันก็ขนาดเท่าเดิมใช่ไหมคะ คนต่อไปมีชื่อว่าพี่ ไซนับใช่ไหมคะโอเคถูกต้อง คนต่อไปนะคะถัดจากพี่ไซนับมีชื่อว่า มีชื่อว่าแบเซงนะคะหรือว่าพี่เซงหรือว่าเฮียเซงนั่นเองนะคะ อ่ะพี่เขาชื่ออะไรคะพวกเรา เอาชื่อภาษาจีน เก่งมากถ้าพี่ภาษาพวกเราจะเรียกว่าอะไร โอเคฮอยเซงนะ อ่ะแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยใส่เสื้อสีอะไร ใส่กางเกงสีอะไร
สีน้ำเงิน
ใส่กางเกงยีนใช่ไหมคะโอเคถูกต้องอ่ะพี่เขามีชื่อว่าแบดิงหรือว่าฮอยดิงนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคเมื่อกี้แนะนำชื่อไปแล้วทั้งหมด9คนนะคะครบพอดีเดี๋ยวจะให้เด็กๆทุกคน อ๋อขอเนี้ยคนสุดท้ายมีชื่อว่าอาจจะคนสุดท้ายมีชื่อว่าพี่สุริยานีนะคะ
สุริยานีไม่มีออกเอาไม้ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ให้ไม้ใช่ไหมครับ
อ๋อมีค่ะ
เอาไม้ก็ได้
อันนี้แล้วกันนะคะเอาไหมอันนี้ เอาหมดแหละอ่ะโอเคนะคะเมื่อกี้เด็กๆฟังชื่อทุกคนครบ10คนแล้ว เรานะคะถูกชะตาคนไหนหรือว่าของรางวัลในมือคนไหนที่ล่อตาล่อใจเราให้เราเนี่ยลองเดาดูว่าเขาเนี่ยทำงานในตำแหน่งอะไรในโรงเรียนอัตตัรกียะห์อิสลามียะห์นะคะถ้าเรามั่นใจในคำตอบแล้วเดินมาหาพี่นะคะแล้วก็พี่จะให้น้องตอบแล้วก็น้องก็จะได้รับรางวัลถ้าน้องตอบถูกถ้าตอบผิดพี่ก็จะให้ราง